สวัสดีครับเรื่องของอาการวิงเวียนบ้านหมุน อาจจะเกิดจากหลายสาเหตุนะครับสาเหตุแรกก็คือเรื่องของ ระบบไหลเวียนเลือดนะครับไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอนะหรือการพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับ หรือระบบเกี่ยวกับสายตานะครับ อีกสาเหตุหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับหูชั้นในซึ่งจะมีระบบประสาทเกี่ยวกับการทรงตัวนะครับก็ถ้ามันมีความผิดปกติอย่างเช่นน้ำในหูไม่เท่ากัน นะครับหินปูนเกาะกระดูก หูชั้นในอย่างเงี้ยครับก็เป็นสาเหตุของการวิงเวียนได้นะครับ ที่น่าตกใจอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ การ ที่เรามีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มันก็ไม่น่าตกใจหรอกครับมันเป็นอาการวิงเวียนที่จะพบได้อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นก็ต้องทำใจนะครับคนที่ดื่มก็ต้องมีวิงเวียนนะครับ ก็ต้องพักผ่อนนะถึงเวลามามันก็จะหายเองนะครับ แต่ทางที่ดีก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับถ้าเรากินแล้วมันมีอาการเยอะ นะครับ ดังนั้นอาการที่ว่านี้ เราก็ ยังไม่รู้สาเหตุนะครับถ้าคนที่เป็นก็ต้องหาสาเหตุให้เจอนะครับ แต่บางคนก็บอกว่าเอ๊ะไขมันในเลือดสูงหรือเปล่ามีอาการวิงเวียนอันนี้ ไม่สามารถจะบอกได้นะครับต้องไปเจาะเลือดดูนะครับว่าถ้าเรามีไขมันสูงจริงนะครับก็ต้องรับประทานยา ถ้าคนที่มีความผิดปกติของหูชั้นใน หรือมีน้ำในหูไม่เท่ากันก็จะมียาตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเมอริสลอนนะครับหรือเบต้าฮิสทีนนะครับที่ใช้ในการรักษาอาการดังกล่าวนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ฝากติดตามทาง YouTube นะครับวางยา ชาแนล นะครับเพื่อ ข้อมูลที่เรายังไม่มีเวลา ได้ฟังนะครับก็ติดตามไว้ก่อน นะถึงมีเวลามาก็ค่อยไปเปิดไล่ดูนะครับมันก็จะมีหลายเรื่องที่ พูดกันไว้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นยาความดันนะครับยาเบาหวานยาโรคหัวใจต่างๆนะครับแต่ก็จะเอามาทบทวนเป็นประจำนะฮะ คนที่มีโรคประจำตัวนะครับก็กดติดตามไว้ก่อนนะครับทาง YouTube เพราะว่าทาง Facebook เนี่ย มันไม่สามารถที่จะรันให้เราได้ตลอดนะครับ บางทีมันก็อาจจะไม่ฟีดให้นะครับ แต่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง Facebook ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
พักสายตาเถอะนะคนดี หลับลงตรงนี้ ที่ที่มีแต่เราสองคน ผ่านเรื่องราวผ่านงานผ่านคน สับสนหลายความ บางเวลาต้องการสักคน ไว้คอยปลอบใจ เข้าใจ พูดคุย
จ้า รู้แล้วจ้าว่ามันออกกำลัง
ความรักเอ่ยงดงามอย่างนี้จนชั่วชีวี
อย่ากระโดดลงมา
โหยหาความรักไม่เคยพอ อยากให้เธอเคียงข้างอย่างนี้ บอกรักอีกที อยู่ใกล้กันตลอดเวลา พักกายพักใจ หลับตาฝันดี รักเอ่ยรักพี่
อีกตัวหนึ่ง
เข้าใจ ถึงกัน พักกายพักใจ หลับตาฝันดี รักเอ่ยรัก